ตัวนี้เหรอคะ มีอยู่สามตัวเลยนะคะสามทหารเสือ
เอาตัวที่มีโอกาสมากที่สุดโนบาระ
แน่นอนคือโนบาระค่ะ แล้วแล้วเล็งยังไงไว้คะ
คอแขน
คอแขนแต่แขนมันจะอ่อนยวบหน่อยนะคะ
ประมาณนี้ เอ้า
ครับ โอ้โห ออกไปทางนั้น มันหมุนยังไงนี่ขา ลืมไปแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดู
เดี๋ยวก็ลืมเหมือนกันประมาณนี้หรือเปล่า
ซ้ายอีกสักทีนะ แล้วก็ลงสักที อ่า
ประมาณนี้
จะไม่โดนไอ้ขอบขาวๆใช่ไหม
เอิ่มมันขึ้นนิดหน่อย ประมาณนี้
โอ้โห ลงทีนึง ลงทีนึง มันก็ไม่ไปลงอย่างนั้นนะ
โอ้ ไม่เป็นเงี้ย
บอกแล้วคุณต้องสู้อีกนานน่ะ
หรอ
สู้นานน่ะ เพราะว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ
สามร้อยบาท
เออ
ประมาณนี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นปลาจะขึ้นอีก
ขึ้น
อีกนิดนึง
หรือว่าแค่นี้ก็ได้แล้วมั้ง
เป็นปลาจะขึ้นนิดนึง เออ อุ้ย
ที่ตรงนี้ได้ไหมตรงตัว
เออ เล็งตัว เป็นฟ้าจะลงสักเล็กน้อย
นี้
เฮ้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว
โนบาระ
้ย โนบาระ
โนบาระ ที่มันม่วงๆ
อันนี้มันกลมๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยอะ
เล่นเอาฮาตัวนี้ละกันใกล้ปล่อง
ชอบฮาก็ไปบอกแม่
เออ เอากระต่ายม่วงดีกว่า
แต่มันใกล้ปล่อง
อ่า ใกล้ป่อง ระวังโดนป่องนะ ขึ้นทีนึง กลมๆอย่างนี้นี่ ไม่ ไม่ต้อง ไม่มีคำว่าฝีมืออะ <laughs> อ้าว เฮ้ย
ตกลงมิติใหม่ค่ะ
ใช่ ของกลมๆมันไม่มีอะไรหรอกเล็งเล็งให้กลางอย่างเดียว
เพราะว่า น้องแอมชอบเฉยเลยอ่ะ
ปะปะ
อืม
เผื่อดวงดี
อ่า อ่า ดูเผื่อดวงดี เผื่อดวงดี
โนบาระเสียไปเลยเมฆไหม
คิดตรงเมฆ
ประมาณเนี้ย
ฟ้าก็คิดว่าประมาณนั้น แต่ขาจะบิด นั่นไงเหมือนเดิมเลยมันบิดเข้าที่ดาว ไม่ได้หรอก ขามันเข้าไปที่ดาว
ใส่สูง
เหลือกี่เหรียญละคุณ
เหรียญเดียว
เหรียญเดียว อันนี้คุมะตัวเล็ก
อุ้ยมันติดป่อง
เล็งเหลี่ยมหูได้ไหมอ่ะ
มันติดป่อง
แต่ถ้ามันเล็งหู ตัวบนได้ไหมตัวบน หูน่าจะได้อยู่
หนักกว่าเดิมอีก
เฮ้ย
ต้องหมุนนะ
ว่าแต่คุณจะเล็งเหลี่ยมหูป่ะล่ะ
ก็ได้ก็ดี
อ่ะเล็งเหลี่ยมหูอ่ะ
ประมาณนี้
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ต้องให้หมุนนะ
ต้องดูด้วยว่าหมุนยังไงไปซ้ายนิดนึงถ้าจะแตะอ่า
โอ้
โอ้
ไม่เป็นไรแค่แค่อันนี้ก็คุ้มแล้ว
ตกลงไอ้กลมๆเมื่อกี้ของแม่คือ
ลิปสติก
ลิปสติกนะคะ
มียี่ห้อ
มาส่งมอบค่ะ
ลิปสติกราคาสิบบาทนะคะ
ส่งมอบขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนมันมาเที่ยวมาคีบแล้วนะคะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ อันนี้มานอกรอบนะคะ ไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ
อันนี้เราเรามาคีบวัน Sunday ค่ะ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้
ค่ะ
Sunday Monday Tuesday อ๋อค่ะ
แม่ แม่แค่นี้ก็พอแล้ว